33 ปีรฟม.รถไฟฟ้าคู่ชุมชนอย่างยั่งยืน การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยเสริมสร้างประสบการณ์นอกห้องเรียนแก่นักเรียนในโรงเรียนตามแนวสายทางโครงการรถไฟฟ้าของรฟม.ผ่านกิจกรรม MRTA Rail Journey เปิดโอกาสให้น้องๆได้ทดลองใช้บริการรถไฟฟ้ามหานครและเรียนรู้ณศูนย์การเรียนรู้ด้านการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนค่ะโดยหวังว่ากิจกรรมนี้จะทำให้เยาวชนได้รู้จักเข้าใจภารกิจและบทบาทของรฟม.เพิ่มมากขึ้นค่ะ
ผมก็รู้สึกสนุกแล้วก็มีความสุขมากเลยครับ ได้มานั่งรถไฟฟ้าใต้ดินที่ตรงนี้ผมรู้สึกว่ามีการพัฒนาไปไกลมาก ได้ไปดูการก่อสร้างอุโมงค์ใต้ดินนะครับ ว่าผมดูแล้วดูเป็นขั้นตอนที่ใช้เวลานานมากครับ ทุกอย่างมันดีไปหมดเลยครับ ก็พี่ๆก็น่ารักมากเลยครับ
รฟม.ใส่ใจคุณภาพชีวิตประชาชนควบคู่การพัฒนาโครงข่ายรถไฟฟ้าให้ครอบคลุมทุกพื้นที่ค่ะรฟม.เรายกระดับชีวิตเมือง